ธานาธิบดีเกาหลีใต้คนเขาตายคนเดียวอ่ะเขาลุกขึ้นมาทั้งประเทศเลยและประธานาธิบดีลุกขึ้นมาแถลงข่าวปกป้องส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้าเขมรโดยที่ไม่สนใจเขมรเลยไม่สน
ประเทศไทยทหารขาหายไปตั้งไม่รู้กี่คนนะ แม่ลูกกอดกันตุยคาเซเว่นครับผม เป็นภาพสยดสยองมาก โคตรเจ็บปวดและโดนมาอย่างยาวนาน แต่โต้ตอบเขมรไม่ได้เดี๋ยวนักสิทธิมนุษยชนบอกจะเสียเปรียบ เดี๋ยวจะโดนนานาชาติประณาม เดี๋ยวจะแพ้เขาในเวทีโลก เวทีโลกอีกแล้ว ตัดภาพไปที่เกาหลีใต้ครับ ประชาชนบ้านเขาตุยไปคนหนึ่งถล่มเขมรปานประหนึ่งว่าไปฆ่าล้างโคตรเขา เล่นซะจนฮุนเซนกลัวจนขี้ขึ้นหัว no สน no care นานาชาติ no สน no care เวทีโลก กูเอาประชาชนบ้านกูก่อน สัปดาห์ก่อนยังได้ข่าวว่าคนไทยคือโดนปล่อยให้ตายหน้าโรงพยาบาล คนไทยโดนลักพาตัวไปที่เขมรโดนเรียกค่าไถ่สิ่งที่ประเทศไทยทำได้มากสุดก็มีแค่การประสานงาน แล้วก็ต้องมานั่งดูพวกเขมรโลกสวยแถลงการบอกว่าไม่มีจริงนะ ไม่ใช่สิ่งที่พวกแกคิด ไม่มีนะ และหลังจากนั้นประชาชนคนไทยเมื่อได้เห็นข่าวก็ต้องถอนหายใจ เพราะทำอะไรไม่ได้เลย ผมอยากรู้มากเลยตอนนี้ถ้าประเทศไทยคือทำตามเกาหลีเนี่ย นักสิทธิมนุษยชนเขาจะออกมาพูดอะไรกันอีก
เกาหลีใต้เพิ่งจะเกิดขึ้นชีวิตประชาชนของเขาเสียชีวิตที่กัมพูชา1ศพเขาลุกขึ้นมาทั้งประเทศประธานาธิบดีของเขาลุกขึ้นมาสมาชิกสภาเขาลุกขึ้นมากรรมาธิการของประเทศเขาลุกขึ้นมาหมดเลยแต่ดูประเทศไทยเราสิผ่านไปกี่เดือนละ2 เดือน3 เดือนผ่านไป2รัฐบาลละ ผ่านชีวิตประชาชนไปเท่าไหร่ละผ่านสถานการณ์เท่าไหร่ละ เรายังมานั่งแคร์เขมรอยู่เลยอ่ะถ้าเกิดเราจะทำแบบเดียวกันกับที่ประเทศเกาหลีทำอ่ะนั่นคือเกียรติยศและศักดิ์ศรีแต่เราเนี่ยเสียแขนเสียขาเสียชีวิตประชาชนเสียชีวิตทหารเสียดินแดนด้วย ยังมานั่งลุกแคร์ประเทศเขมรอยู่เลยมานั่งแคร์นี่เรื่องเกี่ยวกับมนุษยธรรมอยู่เลยตัดกลับไปที่ประเทศต่างๆนานาอารยะที่สหประชาชาติที่คุณอ้างเองตลอดว่ามนุษยธรรมค้ำจุนโลกสหประชาชาติสหประชาอะไรต่างๆเขมรพยายามที่จะเอาเรื่องระหว่างดินแดนเนี่ยขึ้นสหประชาชาติหลายรอบแต่ปรากฏก็โดนตีตกทุกรอบเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะอ้างสากลเนี่ยสากลนั่นแหละสหประชาชาตินั่นแหละ UNHCR นั่นแหละเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องระหว่างคุณสองคนต้องไปคุยกันเองแต่คำถามถ้าเกิดเราแคร์ความคิดเห็นของนักสิทธิ์สองคนแต่เสียยุทธศาสตร์ประเทศชาติหมดเสียดินแดนหมดแลกไหม คุณจะเอาอังคณากับนักสิทธิมนุษยชนทั้งหลายเนี่ยแลกกับปราสาทตาควายไหมหรือคุณจะเอาอังคณานะหนึ่งคนแลกกับปราสาทขยาไหมคุณจะเอาดินแดนประเทศไทยทั้งหมดไม่ว่าจะหนองหญ้าแก้วหรือว่าบ้านหนองจันแลกกับยายคณาคนเดียวถามว่าเอาไหม เอาสุนัยไว้คนหนึ่งเอายายอังคณาไว้คนหนึ่งเอาองค์กรสิทธิมนุษยชนทั้งหลายเนี่ยเอาไว้เอามันไว้ให้หมดแต่เสียดินแดนเราไปเลยเสียหนองหญ้าแก้วให้มันไปเลย เสียหนองจานไปเลยเสียชีวิตประชาชนไปอีกแล้วเสียชีวิตทหารไปอีกเอาไหม ถามว่าประชาชนเอาไหม เอาอีกสองคนนี้ไว้ แต่แลกกับการเสียปราสาทไป 3-4 ปราสาทแลกกับการเสียดินแดนแลกกับการเสียชีวิตประชาชนอีกรอบหนึ่งเอาหรือเปล่า แค่นี้แหละคือคำถาม นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายเขาไปแปลงเป็น10 ภาษาแล้วนะเธอรู้ยัง แล้วเกาหลีนะ เขาอะฮึกเหิมนะจากเพลงนี้เธอรู้ไหม เกาหลีเนี่ย นักร้องเกาหลี อินฟูเกาหลี เอาเพลงนี้ที่นักร้องเราแต่งขึ้นแล้วก็ใช้ AI อ่ะเขา generate เป็นภาษาเกาหลี เกาหลีลุกขึ้นมาทั้งประเทศ พอเกาหลีเจอเอง เกาหลีเขาลุกขึ้นมาทั้งประธานาธิบดีเลย ปรากฏว่าเกาหลีลุกขึ้นมาทั้งประเทศ เอาใจเชียร์ประเทศไทย ดูประเทศไทยเรา สิทธิมนุษยชน สิทธิมนุษยธรรม สิทธิมนุษยชนทนอยู่นั่นแหละ ทนจนกระทั่งตัวตายไปไม่รู้กี่คนจะทน ทน แล้วก็ปรากฏว่าคนทำดีก็ไปด่ากันเอง ทนมาก ถ้าเราเนี่ยไม่ยึดหลักว่าจะปล่อยให้ทางกองทัพเนี่ยทำหน้าที่อย่างเต็มที่และให้กำลังใจกัน แล้วถ้าเราไม่กดดันให้รัฐบาลเนี่ยนะรักษาดินแดนนะเราจะสูญเสียแผ่นดิน